อ่ะอ่ะอ่ะก่อนที่จะเข้าไปดูอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง และอย่าลืมไปกดติดตามที่เพจกันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมา เล่นเกม Unpacking อีกแล้วเนาะ ก็จากรอบที่แล้วเหมือนเสียงเอฟเฟกต์มันจะดังเกินไปมันจะต้องลดเสียงนิดนึงเนาะ อ่า ประมาณนี้ โอเค ไป มา วันนี้ก็จะเป็นห้อง ห้องอะไรไม่รู้ อืม บ้านนี้มีกี่ห้องเลย โอ้ my god โอ้แต่อ๋อ เขาให้ทำแค่สองห้องเนาะ ห้องนอนห้องน้ำอ่ะ โอ้โอเคย้ายของได้ ตอนแรกนึกว่ามันย้ายไม่ได้ โอเค เฮ้ยน้องน่ารักจัง นี่อะไรอุ๊แค่เปิดมาตู้ก็รกแล้ว งง นี่นี่นะ เฮ้ย น่ารักจัง โอ้ อันนี้คืออะไร เอาอันนี้แหละเหมือนเดิมแหละดีแล้ว <laughs> อันนี้นาฬิกาปุ๊ก นาฬิกาปุ๊กนะ นาฬิกาปุ๊กเลย เอาลูกไป ไว้ตรงนี้ได้ไหมลูก นี่เหนียวดีกว่า นี่อะไรอ่ะ ไม่เคยเห็นเลย ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน อันนี้โคมไฟไม่โคมไฟแบบนี้แบบเคยอยากได้ อ่า อุ้ย อันนี้ตัวน้อง เอาน้องมานี่ แบบเวลาเราทำงานเราจะได้ดูน้องด้วย เออ เราทำงานแล้วแบบ อุ้ยน้องน่ารักจังอะไรอย่างนี้ มันมีคอมไหมเอ่ย อยากรู้จัง โอ้ เปิดมาก็เป็นเครื่องออกกำลังกาย เอาไว้ใต้เตียงกันดีกว่า อู้ หนังสือ หนังสือไว้นี่ หนังสือ ไม่อย่างรก ไม่มีเก๊ะหรอ ตายแล้วโต๊ะไม่มีเก๊ะ แย่จัง หนังสือ อันนี้อะไร นี่น่าจะอันนี้หรือเปล่า อ่า ไป อันนี้ก็ หนังสือหรอ เล็กจัง ถ้าเล็กๆน่าจะไว้ในตู้นี้ได้นะ อันนี้ไว้ในตู้นี้แล้วกัน หนังสือเล่มใหญ่ไว้ตรงนี้แล้วกันนะ อุ้ยหนังสืออันนี้นี่เล็กๆใหญ่แล้วกัน โอเค หมดไปหนึ่งกล่อง อุ้ยหนังสือเยอะมาก ไม่มีที่วางแล้วเพื่อน เราขยับของนี้ออกนี่ อันนี้ใส่เขาไปได้ไหมอยู่ในนี้ ไม่ได้อีก เอาหนังสือไว้ในนี้อุ้ยอันนี้โยคะ ใช่หรือไม่น่าจะใช่อุ้ยตุ๊กตาหมู พิกกี้ พิกกี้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  เอ๊ะอันนี้เปิดได้ไหมอุ้ยนี่ไงหมอนเปิดได้ดีดีดี โอ้แล้ว หมูมันวางเงี้ย ก็ได้ อันนี้หนังสือไว้นี่อันนี้ก็หนังสือ โอ้ยฉัน ไม่ชอบไอ้แผ่นนี้เลย ด่านที่แล้วก็คืออันนี้หาที่วางยากมาก แล้วก็ต้องไปดูคลิป ทีเดียวเลยอ่ะ มันยากเกินไป ตั้งหนังสือแบบ ไอ้นี้ดีกว่าเนอะ นี่แนบเนื้อ แนบเนื้อคืออะไร แนบไปกับตู้เออนั่งนั่งหนังสือไปแนบไปกับตู้ดีกว่า อันนี้อะไรของเล่นไว้ตู้ไว้ของ โอ้ยไม่มีที่จะวางแล้วถู นี่ไงเราเอาถ้วยรางวัลออกมาข้างบนดีกว่า เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องดูรางวัลอะไรเยอะแยะหรอก ความภาคภูมิใจ ต้องอยู่สูงสุดนี่ความภาคภูมิใจที่อยู่สูงสุดมันได้หมอนได้ แอบฟังแอบแม่ฟังตอนกลางคืนอะไรเงี้ย โอ้ยแล้วหนังสือเล่มนี้อ่ะเอาอันนี้ไปไว้ข้างในแล้วกัน นี่ ไว้ตรงนี้แล้วกันเอออันนี้ก็หนัง พระเจ้าจะทำยังไงดีเนี่ย เอาเนี่ย นี่ไงแล้วเราก็เอาหนังสือเนี่ย เล่มใหญ่เหรอ นี่ไงเล่มใหญ่เล่มใหญ่วางไม่ได้ด้วย ตายแล้วนี่ไงเอาตัวที่มันเป็นเส้นตารางโน้ต นี่ฮะเราก็ใส่นี้แทนแล้วกัน อันนี้อะไรอ่ะ เหมือนเครื่องเล่นเกมปะ จอยพีบอยพีพีบอย เขาเรียกว่าเกมบอยปะเออเกมบอยใช่ใช่น่าจะเกมบอยนะ โอ้ยรูปเยอะจังหนู นี่ไง เออไอโอ้ อันนี้อะไรอ๋อปากกา นี่ไงเรามีคอมแบบ โน้ตบุ๊กโน้ตกับบุ๊กโน้ตกับบุ๊กอ่ะไม่หันด้านนี้ด้วย จะสร้างมันหานี้ไปแล้วกัน อันนี้ดินสอสีไว้นี่ละกันไว้บนโต๊ะอันนี้อะไรอ่ะปากกา marker เหรอ นี่ไว้บนโต๊ะอันนี้อะไรอ่ะกระเป๋า backpack backpack ไว้ตรงนี้ละกัน เฮ้ยนี่คืออะไรไม่ไม่นี่ยังไม่รู้เลยว่าเนี่ยคืออะไร อุ้ยอาคูเลเลอาคูเลเลไว้ในได้ ไว้นี่ละกัน อู้รูปภาพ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 ไว้ ห้องสุดยอดมากหรือแบบห้องหนูมันสุดยอดสุดๆเอากุ๊กไก่กุ๊ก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 ไว้เนี่ยกุ๊กกุ๊กไว้นี่แล้วกันมีลูกด้วยเอาลูกใส่เข้ามา นี่ไงอยากลูกไก่เข้ามา อยู่ในตู้ เอ้า ยัดไม่ได้แล้ว เต็ม ออกมาก่อนออกมาก่อน กุ๊กกี้กุ๊กไก่กุ๊กกุ๊ก เอา โอเค ยัดได้อีกปะ ยัดไม่ได้แล้ววางข้างบนได้อยู่ เอาแม่ไก่ไว้ในตู้ เอาลูกไก่ไว้ข้างบน เออว่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะ เราเอาแม่ไก่ออกมาแล้วเอาอีหมูเข้าไปไม่ได้เรานี่เอาตัวอื่นเข้าไปแทนได้ปะ กบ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 ก็ไม่ได้งั้นเอาแม่เข้าไปเหมือนเดิมดี ขังแม่ไว้อยู่ในนั้น <laughs> ขังแม่ไก่ไว้ในนั้นอันนี้ไว้ที่เตียงได้ไหม ถุงน้ำร้อนไงงั้นไว้ที่โต๊ะแล้วกันดีกว่า อุ้ยหนังสือเกณฑ์ หนังสือหนังหาใดๆ อ่านี่ อันนี้อะไรเทียบเหรอนี่ไงครบพอดี ต่อไปเป็นห้องน้ำ ก่อนอื่นเลยขยับผ้าก่อนเลยอันนี้อะไรอ่ะอุ๊ยน่ารักจังอ่ะกดเอาเอา เฮ้ยอันนี้น่ารัก ฮะอันนี้คืออะไรอ่ะ ขยับผ้าหน่อยเผื่อมีของอย่างอื่นอีก ของเขื่องก็ขยับไป ขยับไปเลย อย่างนี้ทางนี้ โอเคอุ้ยตู้เตอร์ โอเค มาลุยกันเลย เริ่มจากครอมหวี อันนี้อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อผ้าอนามัยปะ ใส่ไว้ในนี้ เอ๊ะตรงนี้วางได้ไหมหรือวางตรงนี้ดีกว่า นี่กล่องยา หรือเราควรเอากล่องยาไว้ตรงนี้ก็เอาอันนี้ไว้นี่ดีกว่าเออ เอาอันนี้ยัดเข้าไปข้างในเออเวลาใช้จะได้ง่าย <coughs> โทษครับ นี่อันนี้คือ กล่องชมพูหรือได้ สีชมพูเยอะแบบว่า ใช้หลายอัน <laughs> อันนี้อะไรอ่ะ อ่าไม่รู้แฮะไว้นี่ก่อนละกัน อันนี้กล่องยาไว้ในนี้เลย นี่อะไรอ่ะ ไม่รู้ไว้ในนี้เหมือนกัน อันนี้ครีมล้างหน้าไว้ตรงนี้อุ้ยตรงนี้มันมีปลั๊กเอาไว้ก็เอาไว้ตรงนี้ช่างมันเถอะ <laughs> อันนี้อะไรอ่ะไหมขัดฟันเหรอ ไม่ทราบเหมือนกันจ้า นี่ไงเอาของเลยไว้ข้างล่างดีกว่า โอเค อันนี้แก้ว น่าจะไว้ใส่ยาสีฟันไว้นี่ นี่ไงไว้ใส่ยาสีฟัน แล้วก็อันนี้น้ำหอม perfume อันนี้ไว้ไหน นี่แล้วกัน ที่หนีบผม ไว้ตรงนี้เลย อันนี้อะไรกรรไกรกัดเก็บ ไว้นี่จ้ะ อันนี้อะไรแหนบ แหนบเหรอ ไว้นี่ ที่โกนหนวด เอาไว้นี่แล้วกัน อู้ เสร็จแล้ว เอ้า นี่ไม่ได้ไว้ตรงนี้เหรอ เอาไว้นี่ก็ได้ อันนี้อะไรเตียงอีกแล้วกัน เอ้า อันนี้ไว้ไหนอะไรนี่ อันนี้ เอ้า แล้วทำไมอันนี้ งงอ่ะ ไว้อย่างนี้เหรอ เอ้า งงแท้หนอ อยู่ไว้ในห้องน้ำเลยนะ นี่เลย ไม่น่าได้ มันต้องไว้ตรงนี้แหละ ใช่ไหม รู้แต่มันอ๋อมันเป็นเหมือนรูปปกติปะ มันไม่มีหมุดนี่ หรือว่ามันมีนะ นี่มันมีหมุด เอ เอ งงนะ งงเหมือนกันนะ มัน มันคืออะไร ทำไมมันวางไม่ได้หรอ ไม่วางแปลกจัง รู้แล้ว โอ้ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ ที่เข้ามารับชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ